คือคนที่ไม่สามารถเล่นในโหมด 4v4 จัดอันดับได้นะครับผมก็คือเราเนี่ยกำลังโดนลงโทษแบบ AFK อยู่นะครับ ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงคนที่ไม่สามารถลงแรงในโหมด 4v4 จัดอันดับได้นะครับผมคือคนส่วนใหญ่นะใน stream ของผมเนี่ยก็จะพูดว่าพี่ผมไม่สามารถลงแรงในโหมด 4v4 จัดอันดับได้พี่ช่วยไปเล่นในโหมดอื่นได้ไหมบางคนก็ทักมาหาผมนะครับผมว่า พี่ช่วยหาวิธีแก้ให้ผมหน่อยคือ มันลงแรงในโหมด 4v4 จัดอันดับไม่ได้นะครับผมเขาก็จะเป็นประมาณนี้คือคนที่ไม่สามารถเล่นในโหมด 4v4 จัดอันดับได้นะครับผมก็คือเราเนี่ยกำลังโดนลงโทษแบบ AFK อยู่นะครับ แหล่งข้อมูลที่ผมได้มานะครับผมก็ได้มาในแฟนเพจ Garena Free Fire เลยแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็บางคนนะครับผมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมถึงโดน AFK ได้นะครับผมก็คือว่าในระหว่างที่เราเนี่ยลงแรงในโหมด 4v4 จัดอันดับนะครับผมที่เราเนี่ยได้เริ่มเกมไปแล้วนะครับผมแล้วเราเนี่ยได้ออกจากเกมนะครับ ถ้าเรากลับมาก่อนเวลาที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับบทลงโทษ AFK แต่ถ้าเรากลับมา เกินเวลาที่เขากำหนดนะครับผมเราก็จะได้รับบทลงโทษ AFK แล้วก็ถูกปรับแพ้ทันทีถ้าหากว่าทีมของเราเนี่ยชนะเราก็จะถูกปรับแพ้แค่คนเดียวนะ กรณีที่2นะครับผม อยู่แต่ไม่เล่นนั่นเองถ้าหากว่าเราอยู่ในเกมแล้วก็ไม่ขยับอะไรเลยนะครับอยู่นิ่งๆเลยนะครับ เกินเวลาที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะได้รับบทลงโทษ AFK แล้วก็ ถูกปรับแพ้นะครับผมถ้าหากว่าทีมของเราเนี่ยชนะเราก็จะถูกปรับแพ้แค่คนเดียวนะครับ หากได้รับบทลงโทษ AFK ครบ 8 ครั้งจะไม่สามารถเล่นในโหมด จัดอันดับ 4v4 ได้ สำหรับวิธีแก้นะครับผมให้เราเนี่ยเล่นในโหมด 4v4 จัดอันดับได้นั่นเองก็คือเราเนี่ยต้องลงเล่นในโหมด 4v4 ทั่วไปนะครับผม ลงเล่น1ตาเราก็จะปลดล็อก AFK 1 ครั้งนะครับผมเราต้องเข้ามาเล่นในโหมด 4v4 ทั่วไปแบบนี้นะลงเล่น1ตาก็สามารถปลดล็อก AFK 1 ครั้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยโดน AFK กี่ครั้งนะครับผมแล้วก็ต้องเล่นโหมด 4v4 ทั่วไปตามที่เขากำหนดให้นะครับผมเราถึงจะลงแรงโหมด 4v4 ได้นะครับ ก็ถ้าหากใครคิดว่าคลิปของผมเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ